สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Power Platform Journal EP 2 นะครับ โดยวันนี้นะครับ เนื้อหาที่เราจะมาพูดนะครับ โดยวันนี้เราจะมาลองเป็น HR ทำเงินเดือนผ่านในส่วนของตัว Power Automate กันนะครับ โดย tool ที่ใช้ในวันนี้นะครับเราจะใช้ในส่วน tool ที่เรียกว่า Power Automate Premium Connector นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Connector อื่นๆ อย่างเช่น OneDrive Excel Online แล้วก็ในส่วนของ Outlook Connector นะครับ โดยเนื้อหาเราวันนี้จะเอาข้อมูลจาก Excel นะครับ มากรอกลงในส่วนของ Microsoft Word นะครับ Template จากนั้นมาปุ๊บก็จะทำการ convert ไฟล์จาก Word ไปเป็น PDF เราทำส่งเมลตามรายชื่อบน Excel นะครับ อันนี้เรามาดู Data Source ก่อนนะครับ โดยในส่วนของ Data Source เนี่ยเราจะมีรายชื่อพนักงานนะครับ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่ารายชื่อตำแหน่ง Department อะไรกันไปบ้างนะครับ เริ่มทำงานเมื่อไหร่นะครับรายละเอียดจะเป็นประมาณนี้นะครับ อีเมลที่เราจะทำการส่งนะครับ จะส่งหาใครบ้างนะครับ แล้วก็ ชื่อไฟล์ Payslip ของเราครับจะเป็นชื่ออะไรนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นมาปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Payslip นะครับ เราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยมากรอกลงในส่วนของตัว Word Template ตัวนี้ครับ ตาม Excel list คราวนี้ในส่วนของ Word ตัวนี้เรามีการทำเรื่องของการทำ mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแต่ละ field ที่เราจะต้องลงเนี่ยมีชื่อ field อะไร ซึ่งผมตั้งชื่อ field ตรงกับในส่วนของ Excel ไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้ง่ายต่อการค้นหานะ ตอนทำ Power Automate นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำ Power Automate กันเลยนะครับ เราเริ่มต้นขอ skip ไปเร็วๆนะครับ เลือก อันนี้ปกติถ้าเกิดมีการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะตั้งเป็น Schedule ไว้ แต่คราวนี้เราขอตั้งเป็น Manual Trigger ไปก่อนนะครับ ในส่วนของเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกเนี่ย เราจะต้องมีการอ่านข้อมูลจาก Excel ไฟล์ก่อนนะครับ ก็เราก็จะใช้ Connector ที่ชื่อว่า List Row Present in the Table นะครับ โดยการทำการอ่านข้อมูล จาก Table ใน Excel ของเราก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราอ่านข้อมูลเสร็จเรียบร้อย เราทำการ เอาข้อมูลจาก Excel นะครับ ลงใน Word Template นะครับ เราใช้คำสั่ง Word นะครับ ก็คือ Connector ที่ชื่อว่า Populate Microsoft Word Template นะครับ โดยเราจะไปเลือก Word Template ตัวนี้นะครับ เพื่อมา Input ข้อมูลลงไปนะครับ จากนั้นมานะครับ รอสักแป๊บนึงนะครับ จะเห็นข้อมูลที่การมีการ Input นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่ม Input ข้อมูลไปนะครับ ตามในส่วนของ Excel เราก็จะ Input ข้อมูลไปนะครับ ประมาณนี้ ค่าเช่าบ้านนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กรอกข้อมูล ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ใน ตัวที่เรากำหนดค่าไว้ให้เอาข้อมูลไป fill in ลงไปนะครับผม จากนั้นหลังจากเราทำ populate Word Template เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมาปุ๊บเราจะ ไปสร้างไฟล์ Word กันนะครับให้เราใช้ Connector OneDrive นะครับ จากนั้นมาครับให้เลือก Create File นะครับผม เราเลือก โฟลเดอร์ที่เราจะไปเก็บไฟล์ไว้นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็นโฟลเดอร์ Word นะครับ ส่วน file name นะครับ ผมมีการตั้งชื่อไว้แล้วที่ใน Excel ก็คือจะให้ตั้งชื่อ file name ตามนี้ไปเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ Payslip ส่วนไฟล์ Content นะครับ เราจะ ไปดึง Content จากในส่วนของ ตัว Word Populate นะครับ เรามีการแก้ชื่อ create file Word นะครับ ถัดมานะครับ เราจะหลังจากเราสร้างไฟล์เรียบร้อยเป็น Microsoft Word เรียบร้อยนะครับ เราจะทำการ convert จาก Microsoft Word ไปเป็น PDF นะครับ โดยเลือก Connector Convert ไฟล์ที่อยู่ใน OneDrive นะครับ เดี๋ยวในเรื่องของการ convert PDF ไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อใน EP หน้านะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของการ convert PDF เองเนี่ย สามารถใช้ได้หลากหลาย connector นะครับ แต่อันนี้เราจะใช้ connector ที่เป็นในส่วนของ OneDrive นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น free connector นะครับ ให้เราเลือก ID นะครับ จากในส่วนของ connector ก่อนหน้าก็คือ create file Word นะครับ เปลี่ยนจาก file type เป็น PDF นะครับ ตั้ง to PDF หลังจากมีการ convert เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการสร้างไฟล์ PDF อีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้คำสั่ง OneDrive นะครับ ใช้คำสั่ง create file ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ไปอีกครั้งนะครับ จากนั้น file name นะครับ ให้เลือก file name ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก file content ก็คือเอา file name จาก file content จาก convert PDF นะครับ หลังจากเราได้ไฟล์ PDF แล้วนะครับ เราก็จะทำการส่งอีเมลนะครับผม โอเคครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างในส่วนของ Connector Outlook เพื่อทำการส่งเมลนะครับ ให้เราเลือก Connector ที่ชื่อว่า Outlook นะครับผมเลือกคำสั่ง Connector ที่ว่า Send email นะครับ จากนั้นให้เราคลิก Advanced Mode นะครับ แล้วเราเลือก Send นะครับ โดย Send to เนี่ย เราจะใช้ข้อมูลจากตัว Excel ของเรานะครับ ก็คือ field email นะครับ ที่อยู่ใน Excel Subject เราจะใช้คำสั่งว่า pay slip for สามารถเลือกรายชื่อจากตัว Excel ไฟล์ได้นะครับ จากนั้นก็ subject เราก็พิมพ์อะไรไปได้เลยนะครับ Dear ดึงข้อมูลจาก Excel ได้เลยนะครับ เราก็บอกว่า Pay slip on โดยสามารถดึงข้อมูลจาก Excel นะครับ ขึ้นมา ใช้งานได้นะครับ จากนั้นมาเราจะมาแนบตัว attachment นะครับ โดยเราสามารถดึง attachment นะครับ จากตัว convert to file PDF นะครับ แล้วก็เลือก content จากตัว นี้นะครับ จะเป็นการแนบไฟล์ PDF ไปในแต่ละอีเมลนะครับ โอเค จากนั้นให้เรา ทำการเซฟให้เรียบร้อยนะครับ โอเค จากนั้นมาเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะครับผม ให้เราเลือก test นะครับ เลือก manual แล้วทำการ test นะครับ ทำการ test run flow นะครับ โอเค flow จะทำการ run นะครับผมโดยรายการทั้งหมดของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 27 รายการนะครับ หลังจากที่ตัว flow run เสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู result กันนะครับผม โดยเรามาดูใน result ในของตัว folder Word นะครับ ก็จะมีการ generate ตัว folder Word มาให้ไฟล์ Word มาให้นะครับ ตามนี้เนาะ จากนั้นมาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการ convert เป็น PDF นะครับผม อยู่ในโฟลเดอร์ PDF จากนั้นมาปุ๊บเนี่ยจะทำการเอา PDF เนี่ยทำการส่งเมล คราวนี้เราก็มาดูว่ามันจะส่งเมลนะครับ ไปดูที่ send item นะครับ ก็จะมีการส่งเมล ไปเรียบร้อยนะครับ ตามที่เรา เขียนในส่วนของตัว Outlook Connector นะครับ คราวนี้ จะเห็นนะครับ จะส่งรายชื่อตาม Excel ที่กำหนดเลยนะครับเราก็จะมีชื่อต่างๆนะครับ เข้ามาดูเนื้อหาใน Excel นะครับ ก็จะถูกต้องก็คือ จะเป็นชื่อของ เซโคนะครับ ก็ชื่อตรงกับอีเมลนะครับ ตามนี้ไปนะครับ Basic นะครับ รายละเอียดต่างๆ ตรงตามกับ Excel ที่เรากรอกเข้าไปนะครับผม คราวนี้ในส่วนของการส่งอีเมลจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดในส่วนของ Advanced นะครับ อยากให้มีการเข้ารหัส Password ใน PDF นะครับ เดี๋ยวใน EP 2.1 นะครับ จะมาเพิ่มในส่วนของการทำเข้ารหัสในส่วนของ PDF ไฟล์และ มีการแนบรูปนะครับในอีเมลเข้าไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ EP 2 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ